ก็เป็นละสามโมงไปละค่อยได้กิน ไม่ได้กินง่ายแค่ เราก็ลุย หิวเราเด้ เดี๋ยวพี่น้อง เมนูเช้านี้ เสนอ ก้อยหอย แต่แซ่บเลยมันเนี่ย พากัน ทางสายเนาะ สนุก ใส่หอม ให้ต้มปลาก็ใส่ ต้มต้มปลาอันนี้ ตู้สดก็ใส่ แล้วคักเมื่อกินรสแล้ว เขาก็จะได้กิน น้ำรองคอน้ำ ก้อยหอย แซ่บอยู่ จริงๆมันต้องใส่ถาดนี่นั่นแหละ ก็ต้องก้อยหอย อาหารรสเด็ดแล้วก็ต้มยำ ต้มยำปลาทูสด สมเหมือนกัน เนี่ยปูดองในชนิดสมเลย มันเราก็จริงๆมันต้องใส่ถาดนี่นั่นแหละ ก้อยหอย แซ่บอยู่ จริงๆมันต้องใส่ถาดนี่นั่นแหละ พักเป็นกะละมังของเขานั่นแหละ เก็บแต่ละเทียเนี่ยล้นเลย มันนี่ใส่ถาดหน่อย สดจกโคเลย ผักปลอดสาร ผักปลอดซื้อได้หาเนาะพี่น้องน้ำหอมส่วน อาหารรสเด็ดแล้วก็ต้มยำ ต้มยำปลาทูสด สมเหมือนกัน เนี่ยปูดองในชนิดสมเลย มันเราก็ รู้สึกว่ากินข้าวไงเลย แต่ทั้ง เอาเครื่องมากิน ผักบุกเอง ผักปลาสาร พูดทางกัน เขาเศร้า แต่ว่ากับเศร้าจะเคลียร์ดอก เขาเศร้าเมื่อใด ได้กับเป็นละสามโมงไปละค่อยได้กิน ไม่ได้กินง่ายแค่ แล้วก็ลุย หิวเราเด้ ใส่หอม ให้ต้มปลาก็ใส่ ต้มต้มปลาอันนี้ ตู้สดก็ใส่ แล้วคักผักหมากข้าว ขายอะไรเนื้อเข้ากัน น้ำยังแบบแซ่บ ต้องมากินสดๆด้วยกันนะอืมนี่เอา สดๆเลย เอาเป็นไงพากัน ทางสายเนาะ สนุก ต้องมากินสดๆด้วยกันนะอืมนี่เอา สดๆเลย เอาเป็นไง พูดทางกัน เขาเศร้า แต่ว่ากับเศร้าจะเคลียร์ดอก เขาเศร้าเมื่อใด ก้อยหอย จับอยู่ ก้อยหอย ใส่หอม ให้ต้มปลาก็ใส่ ต้มต้มปลาอันนี้ ตู้สดก็ใส่ แล้วคัก พูดทางกัน เขาเศร้า แต่ว่ากับเศร้าจะเคลียร์ดอก เขาเศร้าเมื่อใด ก็ก้อยหอย น้ำแห้ง ถ้ายังไม่ปลาเผามากินกับเจียอยู่ ไม่สิเบิดก่อน รู้สึกว่ากินข้าวไงเลย แต่ทั้ง แบบพี่น้อง เมนูเสาร์นี้ เสนอ ก้อยหอย แต่แซ่บเลยมันนี่ครับมัน ทางสายเนาะ สนุก ผักปลอดสาร ผักบริสุทธิ์หาเนาะพี่น้องน้ำหอมส่วนนี้ แล้ว เนาะ อะไรใส่หอม ให้ต้มปลาก็ใส่ ต้มต้มปลาอันนี้ ตู้สดก็ใส่ แล้วคัก เอาเครื่องมากิน ผักบุกเอง ผักปลาสาร พูดทางนะ เขาเศร้า แต่ว่ากับเศร้าจะเทียดอก เขาเศร้าเมื่อได้ซิมกัน ได้ประกาศหน่วยหนึ่งบักขี้เคียสามหน่วย พี่ เดี๋ยวพี่น้อง เมนูเสาร์นี้ เสนอ ก้อยหอย แต่แซ่บเลยมันเนี่ย เอาเครื่องมากิน ผักบุกเอง ผักปลาสาร แซ่บจ้ะสดน้ำมันหวาน ช่วงนี้ ผักกันของหมดจะมากมึง เดี๋ยวพี่น้อง เมนูเสาร์นี้ เสนอ ก้อยหอย แต่แซ่บเลยมันเนี่ย งามแห้ง ถ้ายังไม่ปลาเผามากินกับเจียวอยู่ ไม่สิเบิดก่อน พูดทางนะ เขาเศร้า แต่ว่ากับเศร้าจะเทียดอก เขาเศร้าเมื่อได้ งามแห้ง ถ้ายังไม่ปลาเผามากินกับเจียวอยู่ ไม่สิเบิดก่อน ต้องมากินสดๆด้วยกันนะอืมเนาะ สดๆแล้ว เอาเป็นไง อืม แซ่บครับ ซิมกัน ได้ประกาศหน่วยหนึ่งบักขี้เคียสามหน่วย พี่ผักหนอกข้าว ขายอะไรเรื่องเขากัน ก็ยังหรอครับ จริงๆมันต้องใส่ถาดนี่นั่นแหละ ได้กับเป็นละสามโมงไปละค่อยได้กิน ไม่ได้กินง่ายแค่ เราก็ลุย หิวเราเด้ รู้สึกว่ากินทำไงเลย แต่ทั้ง พูดทานกัน เขาเศร้า แต่ว่ากับบ่เศร้าจะเคลียร์ดอก เขาเศร้าเมื่อใด กันของหมดจะมามึง พูดทานกัน เขาเศร้า แต่ว่ากับบ่เศร้าจะเคลียร์ดอก เขาเศร้าเมื่อใด